ขอบนุณครับขอบคุณครับขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับมีนิทานเรื่องหนึง่งอยากจะเล่าให้กับทุกที่ยทุกคน ก็เช mm ้า hmm. นักขวพนมเร่งไนมานานมาแล้ว huh. มีคนป้าคนหนึ่งมีคนป้าคนนึ่งอยากจะลองว่ายน้ำข้างโขงราะว่าอะได้มางานที่ร้านพญาศรีสัตนคราตรงนี้แหละแล้วก็มีชาวบ้านมาบอกว่าเตียงเด็ก เตียง i อ u เด็กไม่พอเขาจะทำไม่สำเร็จเลยเขาจะทำไม่สำเร็จเลยถ้าไม่มีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งที่มาลํำให้เขามาลํำเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ที่ลานนี้พร้อมกับคุณแม่คุณพี่คุณน้องอีกหลายหลายคนในวันนั้นจนตอนนี้จากเตียง i อ u เด็กกลายเป็นศูนย์หัวใจและหลอดเลือด ผมรู้ว่าผมทำผิดช่วยส่งเสียงดังๆให้นิชาหน่อยได้ไหม ไม่ดีคนหนึ่งชื่อเพลงว่าเพิ่งรู้หัวใจตัวเองครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Sub subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆกับทางคมชลึกออนไลน์นะครับ